เดี๋ยวหลังจากที่มอบของมอบพวงมาลัยนะคะให้กับน้องไรอัลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมีการเซลฟี่ภาพรวมและหลังจากเซลฟี่เสร็จเดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกพร้อมลายเซ็นให้กับท่านที่มีใบเสร็จเขียนชื่อมาให้ดิฉันเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราจะมาฟังน้องไรอัลร้องเพลงกันต่อ โอเคไหมคะ ครบไหมเดี๋ยวเรียกชื่ออีกรอบแล้วกันนะคะ ยกมือให้หนูด้วยนะ คุณกกรพี่กกรอยู่ไหนคะพี่ผู้ชายจำได้มียอด 6,000 กว่าบาท พี่กกรหายไปไหน น่านั่นแหละนะคะพี่ยุพินค่ะ คุณมะลิค่ะ คุณกิตตนนท์ค่ะ คุณจิตตาค่ะ คุณจิราพรค่ะ คุณสวัยค่ะ ใช่ไหมคะยังไม่มาคุณสวัยมังกะโลไทยค่ะ คุณแม่ใช่ไหมอ้าวเกือบไม่ได้แล้วนะ คุณสวัยนะคะแล้วก็คุณชยานิตสิทธิไทยค่ะ คุณหมุกหุมมานะคะประชากุลค่ะ คุณวิสุทธิรัตน์สิทธิไทย ถ้าอ่านชื่อนามสกุลผิดต้องขออภัยนะคะคุณสร้อยทองค่ะ คุณสุรางรัตน์ค่ะ คุณสุรางรัตน์ค่ะ คุณสุรางรัตน์พุ่มจันทร์ค่ะ คุณสุรางรัตน์